รู้ไหมว่าประโยคสั้นๆ อย่างชาวธัญบุรีกินหญ้าหวาน กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกการเมือง นักการเมืองท้องถิ่นพูดขอบคุณประชาชนหลังชนะเลือกตั้งว่า ถ้าชาวบ้านกินหญ้าขม เขาคงไม่ได้รับชัยชนะ และเขายังพูดอีกว่าจะทานหญ้าหวานตลอดไป คำพูดนี้ดูเหมือนขำขัน แต่กลับทำให้คนจำนวนไม่น้อยรู้สึกไม่ขำด้วยเลย หลายคนตั้งคำถามว่า นี่คือคำชมจริง หรือเป็นการเปรียบเปรยแบบไม่ให้เกียรติประชาชน แต่เดี๋ยวก่อนหญ้าหวานที่เขาพูดถึงมันคืออะไรกันแน่ มันคือพืชชนิดหนึ่งที่มีต้นกำเนิดจากอเมริกาใต้ ใบของมันมีรสหวานกว่าน้ำตาล สองร้อยถึงสามร้อย เท่า แต่ไม่มีแคลอรี่เลยแม้แต่นิดเดียว มันจึงกลายเป็นความหวังของคนเป็นเบาหวาน คนควบคุมน้ำหนัก และคนที่อยากลดน้ำตาลในชีวิต ทุกวันนี้ คนทั่วโลกใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลในชากาแฟ ขนมหวาน หรือแม้แต่เครื่องดื่มลดความอ้วน มันหวานแบบไม่ทำร้ายสุขภาพ และบางงานวิจัยบอกว่ามีฤทธิ์ช่วยลดความดันด้วยนั่นแหละ หญ้าหวานที่คนทั้งโลกอยากกิน แต่พอคำนี้มาอยู่ในเวทีการเมือง กลับกลายเป็นคำเปรียบที่หลายคนตั้งคำถามว่า เราถูกมองว่าเป็นแค่คนกินหญ้าใช่ไหม เพราะถึงจะหวานแค่ไหน คำพูดแบบนี้ก็น่าขมอยู่ดี ไทยมิธฝากไว้ให้คิด